人間というものは弱いもんだよ。
The most glorious morning in the history of the earth.
ผมมาแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้ง โนบิตะโนะไบโอศาสตร์ก็ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดใครตามช่องผมมาแต่ยุคนู้นเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยก็จะรู้ว่าผมเคยทำคลิป เล่าเป็นตอนๆแบบเหมือนกึ่งๆนิยายนะครับโนบิตะโนไบโอศาสตร์ซึ่งเป็นเกมโดจินที่เอาโดราเอมอนเนี่ยไปอ่า crossover กับ Resident Evil หรือชื่อของญี่ปุ่นก็คือ Biohazard นะครับ มีลมเข้ามาขออภัยด้วย ซึ่งก็มีคนมาแปลไทยใน Blogspot เนาะซึ่งผมไปขอเขาแล้วนะครับ เออเขาให้ผมเนี่ยเอาเรื่องราวทั้งหมดมาเล่าได้ เพราะเอาจริงเนี่ย สิ่งที่เขาแปลในบล็อกเนี่ยเขาเอามาผสมกับแบบเหมือน ผสมเพิ่มเติมให้ดูเหมือนเป็นนิยายมากขึ้นนะเพราะว่า เนื้อหาที่เขาใช้เนี่ยอิงจากตัวเกมมากกว่ามังงะมันมีมันมีโดจินมังงะด้วย แต่ว่าคนแต่งเหมือนเขาเลิกวาดไปแล้วนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมทำไปประมาณซีซั่นกว่าๆซึ่งผมก็ทำจบซีซั่นแรกไปแล้วก็เริ่มภาคสองประมาณนิดนึงนะครับ แล้วก็เจอปัญหาขึ้นเมื่อ ของแบบโดจินมันก็ไม่น่าจะโดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมแต่กลับโดน strike เลยคือแบบโดน report เลยนะครับ ทางน่าจะเป็นทางลิขสิทธิ์โดยตรงแหละ ซึ่งทำเอาช่องผมเนี่ยโดนเตือนครั้งหนึ่งผมก็เลยก็ต้องรีบลบทุกคลิปออกไปนะครับ ซึ่งก็เลยน่าเสียดายเนาะตอนแรกผมก็เอามาลงบางส่วนไว้ใน Facebook เพื่อดูฟรีแล้ว แต่เพราะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่คลิปมันเก่ามาก แล้วไมค์มันก็ไม่ใช่ไมค์อย่างนี้ไง มันเป็นไมค์แบบไมค์โง่ๆตัวหนึ่งนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย ผมอยากจะทำกลับมาทำอีกครั้ง แต่ถ้าเกิดจะเล่าต่อจากซีซั่นสองที่วางไปอ่ะมันจะแบบนึกออกไหม มันจะเสียงไมค์มันก็ไม่เหมือนกันแล้วเนาะ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะจะทำการรีใหม่ทั้งหมดนะครับทำใหม่ทั้งหมดเลย และแน่นอนว่าเพื่อป้องกันไม่ให้มีปัญหากับ YouTube ผมก็เลยจะลงให้ท่านดูฟรีหนึ่งซีซั่นนะครับ ตอนนี้ผมทำซีซั่นแรกตอนที่หนึ่งไปแล้วทำใหม่แล้วลงใน Facebook ทุกท่านสามารถดูกันได้นะครับ ในแฟนเพจ Art Talkative ของผมเอง และผมก็กะจะลองดูในเมื่อช่องผมเนี่ยมีระบบสมัครสมาชิกนะครับ ผมกะว่าอ่ะ ประมาณ ครึ่งซีซั่นแรกอ่ะจะให้ดูฟรีใน Facebook แล้วเกิดใครอยากดูต่อเนี่ย ก็เนาะคือคลิปผม ซึ่งผมเอาคลิปยังไงผมก็ต้องการรายได้นะครับดังนั้นผมจะลองลง YouTube ในระบบสมัครสมาชิกนะครับห้าสิบบาทต่อเดือนราคาเดิมนี่แหละ ถ้าจะได้ชมโนบิตะโนโบศาสตร์ครึ่งซีซั่นแรก แล้วก็แต่งลากยาวไปเรื่อยจนจบภาคสี่ตามที่บล็อกเขาแปลถึงนะครับเขาแต่งถึง ซึ่งตอนนี้ทุกท่านก็ยังไม่จำเป็นก็ไม่ต้องสมัครก็ได้นะครับ ในหมอห้าสิบบาทนี้ก็คือเป็นพวกคลิปพิเศษมากกว่า และผมก็เพิ่งรีเมคตอนแรกไปเนาะซึ่งผมคิดว่ากะทำอาทิตย์ละคลิป ถ้า ไม่มีปัญหาหรือแบบว่าไงผมก็ต้องทำคลิปหลัง Art Talkative ด้วยเนาะอย่างบางคลิปนี่อาจจะใช้เวลานานหน่อยในการทำไงบางสัปดาห์อาจจะยังไม่ได้ทำโนบิตะโบศาสตร์ตอนต่อไปอะไรแบบนั้นนะครับ เอาเป็นว่าหนึ่งในโดจินที่ผมชอบที่สุดแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเนี่ยแต่งแฟนฟิกขึ้นมาในเด็กดีนะครับ ก็ได้กลับมาแล้ว ซึ่งเกิดท่านผู้ชมที่ดูเนี่ยอ่ะก็สามารถไปดูได้นะครับใน Facebook Art Talkative แล้วเกิดถึงช่วงครึ่งซีซั่นและเปิดระบบสมัครสมาชิก YouTube เนี่ยถ้าเกิดท่านใดอยากดูต่ออยากสนับสนุนเนี่ยก็สมัครมาได้นะครับห้าสิบบาทต่อเดือน นอกจากคลิปของโนบิตะมนุษยศาสตร์ก็เป็นคลิป Early Stage นะครับ ยังไงก็ขอบคุณท่านที่สนับสนุนกันมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ